Olight Promotion เมษายน 2025 นะครับสำหรับราคาและก็ Link ส่วนลดต่างๆ กติกาเริ่มโปรจบโปรเมื่อไหร่วันไหนบ้าง สเปคอะไรอ่านใต้คลิปที่ description และ pin comment ผมจะให้ข้อมูลไว้ตรงนั้นเท่าที่ให้ได้นะครับ ช่วงสงกรานต์นะครับ โปรเมษาก็มีมาด้วยนะครับ ตัวนี้คือ Olight oclip Ultra นะครับ ตัวนี้เป็น oclip น่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่ 3 หรือ 4 แล้วนะครับ ที่ออกมาในซีรีส์ไฟฉายหนีบได้นะครับ oclip Ultra OAL เป็นไฟฉายปรับแสงได้หลายแสง แล้วก็มีคลิปหนีบในตัวนะครับ ซึ่งราคาเท่าไหร่ซื้อที่ไหนผมมี Link แปะไว้ให้ใต้คลิปแล้วไปดูใน description และ pin comment ได้เลยนะครับ Commercial Package เขายังเป็นสีดำแบบนี้ก็ดูพรีเมียมดีนะ คือเขาไม่โชว์หน้าตานะครับว่าเจ้าตัวอุปกรณ์ของเราเนี่ยหน้าตายังไง เป็นกล่องกระดาษผิวแบบเหมือนหนังแบบนี้เลยนะ พรีเมียมดีนะครับ ดูเหมือนกล่องโทรศัพท์หรูๆเลย เปิดมาข้างในจะเจอกับตัวอุปกรณ์มาในถาดโฟมกันกระแทก พร้อมกับข้างล่างเนี่ยจะมี accessory อื่นๆมานะครับ ในแท็กบอกว่า ให้ กดนะครับปลดล็อกก่อนนะครับ อันนี้เขาล็อกอยู่นะ ให้กดค้างไว้นะครับ สักครู่หนึ่งประมาณ 2 วินาที มันจะปลดล็อก เพราะตอนนี้เขาล็อกมากันลั่นนะครับ เวลาขนย้าย เสียบชาร์จก่อนนะครับ ก่อนใช้งานผ่านช่อง USB port นะครับ อาจจะเป็น Type C ขนาดชาร์จอยู่เป็นสีแดงกระพริบนะครับ0ถึง95%และเต็มจะเป็นสีเขียวติดค้างนะครับที่ 95ถึง100%ระหว่างชาร์จเนี่ยความร้อนอาจจะเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถจะใช้งานนะครับเนี่ยเขาบอก during charging high output or above brightness level is disable ก็คือความสว่างสูงๆเนี่ยไม่สามารถจะใช้งานได้ขณะชาร์จ ก็แปลว่าถ้าเราชาร์จอยู่เราสามารถจะเปิดไฟใช้งานได้เลย แต่เป็นระดับต่ำๆนะระดับ low ระดับ medium อะไรพวกนี้เปิดใช้งานได้เลย ก็เป็นแบตเตอรี่ built in ภายในสำหรับใครที่กังวลว่าใช้ไปปี 2 ปี 3 ปี หรือว่าแบตเตอรี่เสื่อมแล้วทำยังไงนะครับก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้เขายังสามารถใช้งานต่อได้แม้แบตเตอรี่ built in ข้างในมันเก็บไฟไม่อยู่มันเสื่อมแล้วนะครับ เพราะว่า มันสามารถจะดึงไฟ on board ได้เลยนะครับ ดึงจาก power bank จากไฟผนังไฟอะไรเงี้ยที่เราเสียบชาร์จก็สามารถจะดึงไฟมาเลี้ยง แล้วก็ใช้เป็น hand free ได้เลยเหน็บเสื้อไว้แล้วเอาสาย USB เสียบกับ power bank แล้วเปิดสดๆ ได้เลยนะครับ ดึงได้เลยก็ดีนะอันนี้ ผมก็ใช้ oclip Ultra ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ต่อยอดมาจาก oclip Pro อีกทีนะครับ ซึ่งปัจจุบันตอนนี้ oclip ออกมา 3 เวอร์ชันแล้วนะครับ จะเป็น oclip เฉยๆ ตัวเล็ก แล้วมาเป็น oclip Pro ตัวใหญ่ขึ้น แล้วก็ตัวนี้เป็น oclip Ultra ซึ่งดีไซน์ body จะเหลี่ยมขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ดูพรีเมียมขึ้นกว่าเดิมมากเลย ตัวนี้น่าจะเป็นสี OD Green มั้ง จะออกเขียวๆ อมน้ำตาลแทนๆหน่อย มาดูกันรอบๆก่อนแล้วกันนะครับผม หน้าตาก็จะเป็นกล่องเหลี่ยมๆแบบนี้ เราลองมาชั่งน้ำหนักดูเนาะอยากจะรู้เหมือนกันว่าน้ำหนักเขาเยอะหรือเปล่านะครับสำหรับการพกพาไฟฉายตัวหนึ่งไปในกระเป๋าเป้หรือว่าระหว่างเดินทางเป็นภาระหรือเปล่า 57 กรัมเท่านั้นเองนะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเบานะครับพอสมควรเลยสมเหตุสมผล ส่วนอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องมีอะไรมาบ้างเรามาแกะดูข้างในกันนะครับ ในนี้จะมีแน่นอนคือคู่มือนะแล้วก็อุปกรณ์อะไรต่างๆ เช่นอะไรบ้าง จะมีสายชาร์จนะครับ USB 1 สาย เป็นสาย USB A ไป C นะครับ แต่ว่าถ้าใครมี C ไป C ก็ใช้ได้นะครับ ก็คือเพียงแต่ว่าต้องเอาเต้าชาร์จที่เป็น Type C เนี่ยไปเสียบกับแหล่งพลังงานนะครับ ไฟบ้านหรือ power bank แล้วเอาปลาย Type C อีกอันหนึ่งเนี่ยเสียบฉึกเข้าไปที่ตัวอุปกรณ์เพื่อชาร์จนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นคู่มือแนะนำการใช้งานกับ การบอกสเปคต่างๆ ที่เขามีมา ก็เป็น oclip Ultra User Manual นะครับ วิธีใช้งาน ตัวของ Body เองเป็นวัสดุอลูมิเนียมรุ่นที่ Olight เลือกมาผลิต เขาจะบอกว่า made of OAL นะครับ made of คือทำจากหรือว่าทำด้วยเนาะ Olight อลูมิเนียมนะครับ AL คืออลูมิเนียมเนาะ O คือ Olight อลูมิเนียมเป็นไฟฉายทรงแท็บเล็ตทรงเหลี่ยมๆแบบนี้นะเหมือนเป็นกล่องไม้ขีดเล็กๆ แบบนี้นะครับ โดยเขาจะมีความยาวประมาณแล้วกันนะ ผมประมาณให้ ความยาวประมาณนะครับ 2.25 นิ้ว หรือประมาณ 5 เซนกว่าๆ กว้างก็ประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ แล้วก็หนา หนาที่สุดน่าจะประมาณเกือบๆจะนิ้วหนึ่งนะ ถ้าวัดตรง bezel ตรงนี้ไปถึงท้ายคลิปตรงนี้นะครับ ก็ ไม่ได้หนักเท่าไหร่นะครับ เล็กๆ เป็นแท็บเล็ตนะครับ ซึ่งตัวของไฟด้านหน้าจะมีไฟให้ใช้งานทั้งหมด 3 ประเภทด้วยกันก็คือ แสงพุ่งสีเหลืองนะครับ แล้วก็แสงพุ่งสีขาว มีน่าจะเป็นแสงสีแดงหรืออะไรไม่รู้นะตรงนี้หรือ UV ไม่แน่ใจ กรอบตรงนี้จะเป็นกรอบ bezel อลูมิเนียมสีดำนะครับ เออโทษทีแก้ไข เป็น stainless steel bezel สีดำนะครับ พร้อมกับกระจกที่ใสมากเลยกับโคมสะท้อนภายใน ผมซูมให้ดูไม่รู้จะซูมยังไงแล้วนะ ซูมจนทะลุจอแล้วนะครับ ขอบป้องกันเลนส์จากการกระแทกการเกิดรอยขูดขีดนะครับ แล้วก็ด้านบนก็เรียบๆเกลี้ยงๆแบบนี้ บริเวณด้านซ้ายของตัวเครื่องเมื่อหันเครื่องไปทางด้านหน้าแบบนี้นะครับ จะมีปุ่ม Control ซึ่งเป็นปุ่มสั่งงานทั้งหมดอยู่ตรงนี้หมดเลย เป็นทั้งไฟ indicator บอกสถานะแบตที่มีอยู่ หรือว่าขนาดชาร์จก็ตาม เป็นทั้งปุ่มเปิดปิดปรับความสว่าง และเป็นปุ่มเลื่อนนะครับ เลือกโหมดด้วยว่าเราจะเอาโหมดใช้งานยังไง ซึ่งผลักไปทางด้านหน้าสุดเราจะเห็นว่าเป็นไฟต่ำนะครับ เป็นไฟแล้วชี้ลง มาตรงกลางคือไฟสูงนะครับ ก็คือตรงๆ แล้วก็ด้านหลังสุดคือ UV คือแสง Ultra Violet นั่นเองนะ ซึ่งในรุ่นนี้เขาก็จะมีโหมดทั้งหมดนะครับ เป็นโหมดไฟ 3 โหมดด้วยกันคือต่ำ สูง และก็มี UV ให้เลือกนะครับ ผลักแล้วก็เลือกได้เลย ปุ่มจะเป็นปุ่ม Dial นะครับ แล้วก็จะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้ พร้อมกับไฟสีแดงบอกก็คือตอนนี้ไฟมันล็อกอยู่นะครับ มี mark Olight ด้านข้างเป็นรอยบุ๋มๆลงไปเนาะ แล้วก็ ด้านนี้เป็น oclip Ultra ชื่อรุ่น ส่วนฝาพับนะครับจะเป็นบานปิดเปิดด้วยการง้างงัดออกมาแบบนี้ เป็นโลหะนะอันนี้แข็งแรงนะครับ โอกาสจะหักเนี่ยน้อยมากเลย ถ้าเป็นพลาสติกคงหัก แต่นี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ แข็งแรงเลยไม่ต้องกลัวหัก มีพอร์ต USB Type C อยู่ซึ่งเสียบชาร์จตรงนี้ได้เลยนะครับ ปิดก็ปิดแบบนี้แค่กันฝุ่นและกันน้ำแล้วก็ตัวนี้สามารถจะกันฝุ่นกันน้ำได้ด้วยนะครับ ระดับการป้องกันตัวนี้นะครับอยู่ที่ IPX6 เลยนะ ก็กันฝุ่นกันน้ำได้ประมาณหนึ่งหนัก 50 กว่ากรัมเอง แสง 4,225 แคนเดล่า 1.5 เมตร ตกกระแทกนะครับ เราลองมาดูกันที่เจ้าคลิปที่เป็นที่มาของชื่อของเจ้า oclip กันดูนะครับ เป็นคลิปที่ทำด้วยอลูมิเนียมเหมือนกัน พร้อมกับตรงนี้จะมีลายกันลื่นด้วยนะครับสำหรับจับบีบเหมือนไม้หนีบผ้าเลย ก็คือไปหนีบกับปกเสื้อหนีบกับเข็มขัดหนีบกับกระเป๋าอะไรเงี้ยได้สำหรับใครที่มี Messenger นะกระเป๋า Messenger สะพายปั่นจักรยานขี่มอเตอร์ไซค์เป็น Messenger นะครับหรือว่าเดินถนนก็ตามก็เอาไปหนีบกับกระเป๋าได้ แล้วก็มีรูสำหรับร้อยเชือกหรือว่าสายล่ามเป็นไฟฉายพวงกุญแจได้อีก ตรงนี้ก็เป็นลายกันลื่น วางกันกลิ้งได้นะครับ แล้วก็ตัวของไฟฉายน่าจะมี magnet ด้วยหรือเปล่านะครับ ด้านหลังเขาก็จะมีแม่เหล็กนะครับ สามารถใช้ดูดติดกับ วัสดุที่เป็นโลหะ เนี่ยติดอย่างนี้ได้นะครับ แต่แม่เหล็กเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเขาก็มีความหนึบ ประมาณหนึ่งนะครับ แน่นหนาดีนะครับ สามารถจะยกตัวอุปกรณ์ขึ้น ได้เลยตรงนี้ไม่มีนะครับ จะมีแม่เหล็กอยู่ตรงนี้ ซ่อนอยู่บริเวณ ด้านในตรงนี้ ไม่รู้เขาฝังเข้าไปยังไง แม่เหล็กตรงนี้แรง หนึบเลยนะ แต่ตรงนี้ไม่มีแม่เหล็ก ตรงนี้ไม่มีนะมีแค่ตรงนี้ ตรงปลายคลิปเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้ามีตู้เสา ตู้เหล็ก เสาเหล็ก ตัวถังแล้วก็ไปแปะใช้งานเป็น hand free ซ่อมบำรุงอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวบานพับข้างในก็จะเป็นแกนโลหะ พร้อมกับลวดโลหะ แล้วก็จะมีตัวยางกันลื่นหนีบได้ด้วย หนีบหมวกผมมีหมวกอยู่ผมก็หนีบหมวกเป็น hand free ได้ หมวกแก๊ปนะ ใช้ส่องลงเวลา camping หนีบเสื้อเวลาวิ่งเวลาเดินจ็อกกิ้งได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู user interface กันนะ แต่ก่อนอื่นไปดูแสงกันก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ ไปดูแสงกันเลยครับผม Olight oclip Ultra นะครับ ระดับต่ำสุดที่โหมดแสงกว้าง ก็ จะเห็นเป็นประมาณนี้เหมือนกับไฟแฟลชมือถือนะครับ ปิดก็จะมืดแบบนี้ วันนี้เป็นวันที่ไม่ค่อยมืดเท่าไหร่นะครับเพราะข้างนอกมีแสงจันทร์อยู่นะครับ ผมจะลองเปิดระดับที่สูงขึ้นอีก ระดับ low นะครับ ระดับ medium ระดับ high ครับ แสงก็จะกินพื้นที่กว้าง แล้วก็มี spill ที่กระจายตัวนะครับ double click ไปเทอร์โบก็จะประมาณนี้ คราวนี้ลองผลักไปโหมด แสงพุ่งบ้างนะครับ ก็จะเห็นว่าแสงระดับต่ำสุดของพุ่งก็จะไปสุดห้องนู้นเลย นี่คือปิด นี่คือเปิดนะครับ ที่แสงเบาสุด ระดับ low medium low mid high นะครับ เทอร์โบ พุ่งไกลกว่าตะกี้อย่างเห็นได้ชัดนะครับ แสงก็จะเป็นกระจุกแคบกว่า สุดท้ายจะเป็น UV นะครับ เมื่อปะทะกับแสง UV อะไรก็ตามที่สะท้อนหรือว่าเรืองแสง UV ก็จะ glow ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าปิดก็จะมืดแบบนี้เลย แต่อะไรที่สะท้อนแสง UV ก็จะ เรืองแสงออกมานะ เป็นเลโก้นะครับ สนามกีฬา นี่มีดผมก็อยู่ตรงนี้นะครับ สังเกตดูจะเห็นรอย ของวัตถุนะครับบนผิว แล้วก็ ทุกอย่างเลยที่สะท้อนแสง UV อย่างเช่นสายไฟ ถ้าดูด้วยแสงธรรมดาเนี่ย มันก็จะแทบมองไม่เห็นเลยนะ เพราะว่ามันมีสายไฟอยู่ตรงนี้นะครับ สาย fiber optic แต่ถ้าเกิดเป็น UV เนี่ยชึบ เห็นชัดเลย นะครับผม โอเค ไปดูรีวิวกันต่อครับผม โอเคครับ เราเห็นแสงกันแล้วนะว่าเจ้าตัวนี้ก็เขาจะมีแสงหลักที่เป็นแสงขาวค่อนข้างพุ่งไกลเลยนะครับ จะเรียกว่าไฟสูงก็ได้นะ แล้วก็จะมีแสงรองที่เป็นแสงสีอมเหลืองๆหน่อยนะครับ เรียกว่าไฟต่ำแล้วก็ UV ด้วยนะ แต่ว่าคราวนี้เราลองใช้งานนะครับ ก็คือเป็นการชาร์จ เปิดบานพับออกเอาสาย Type C เสียบเข้าไปเลยนะครับ ชึบ ตอนชาร์จอยู่เนี่ยเราสามารถที่จะมองค่าการชาร์จตรงนี้นะครับ ที่ปุ่มด้านข้างจะเป็นสีแดงกระพริบตลอดเลยนะ จนกว่าจะเต็ม พอเต็มแล้ว 95% ถึง 100 มันจะเป็นสีเขียวติดค้างนะทำให้เราทราบว่าสามารถจะถอดใช้งานได้เลยนะครับ แต่ว่าขณะที่ไฟชาร์จอยู่เนี่ยตัวอุปกรณ์เองก็ยังสามารถใช้งานไฟได้ด้วยนะ เพียงแต่ว่าจะใช้โหมดสูงๆไม่ได้เท่านั้นเอง เราลองมาเริ่มจากโหมดไฟต่ำก่อนละกันนะครับ เราลองคลิกหนึ่งครั้งเพื่อเปิดโหมดไฟต่ำก็จะเป็นแสงสีขาวๆ ถ้าผมลองดับไฟให้ดูเนาะ แสงก็จะเป็นขาวอมเหลืองๆแบบนี้นะครับ กดคลิกอีกทีนึงก็ปิด คลิกทีนึงเปิด เปิดแล้วต้องการปรับความสว่างก็จะปรับได้ไม่กี่โหมดนะครับ เมื่อชาร์จอยู่ก็จะเป็นต่ำ กับสูงแค่นี้แสงก็จะกว้างๆแบบนี้นะครับ low กับ high แค่นี้ แต่เทอร์โบได้ไหมลองดูเนาะนี่ high นะครับเทอร์โบ นะครับไม่มีเทอร์โบก็คือเป็น low กับ high ไฟเหมือนจะมี mem ด้วยนะ ถ้าผมปิดไปที่โหมด high เปิดมาใหม่ก็อยู่โหมด high นะครับ ปิดไปที่ low เปิดมาใหม่ก็อยู่โหมด low ซึ่งดี นะครับได้เลยนี่เป็นแสง ไฟต่ำจะออกเหลืองๆประมาณหนึ่ง ผลักมาตรงกลาง ไฟก็จะขยับมาตรงด้านล่างตรงนี้ ซึ่งอันนี้ก็จะพุ่งกว่านะครับ จะเห็นว่าผมผลักเป็นไฟต่ำจะกระจายกว้างแบบนี้นะครับ เห็นเนาะกระจายกว้าง ผลักเป็นไฟสูงหรือส่องไกลก็จะพุ่งแคบเป็นกระจุก แสงจะขาวกว่าด้วยนะ นี่ไฟต่ำเหลืองๆกว้างๆบานๆนะครับใช้ใกล้กลางนะครับ แต่ถ้าผลักมาตรงกลางก็จะเป็นไฟพุ่งขาวส่องไกลกว่านะครับ แล้วโหมดก็จะมี 2 โหมดเหมือนกันนะ เพราะเสียบสายชาร์จอยู่ low กับ high เอาอะไรก็ปล่อยนิ้วแค่นั้น ผลักไปด้านหลังสุดจะเป็น UV ซึ่งโหมดนี้ไม่มีการปรับความสว่างนะครับ ลดไม่ได้เพิ่มไม่ได้ กระพริบอะไรไม่ได้เลยนะครับ ก็เป็น UV ไฟสูง แล้วก็ไฟต่ำนะครับ กว้างกับไกลเลือกเอานะครับผมจะถอดปลั๊กออกแล้ว คราวนี้เราลองมาใช้งานเดี่ยวๆกับร่างนะครับผมว่าเจ้าตัวนี้เขาใช้งานยังไงบ้างนะ ปิดบานพับลง ผลักไปด้านหน้าเป็นไฟสูงนะครับ เปิดก็กดคลิกค้าง ไฟจะมีให้เลือกมากขึ้นเมื่อถอดปลั๊กออก เพราะว่าเงื่อนไขเขาก็คือขนาดชาร์จเนี่ยจะใช้โหมดแรงๆไม่ได้ จะใช้แค่ต่ำกับกลางได้ แต่สูงสุดๆเนี่ยจะไม่ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีโหมดให้เลือกก็คือกดค้างนะครับ ก็จะเป็น Ultra Low ติดขึ้นมาอ๋อนี่มันล็อกแล้วนะ โทษทีเอาใหม่ ปลดล็อกก่อน โอเค คลิกทีนึงเพื่อเปิดนะครับ แล้วกดค้างเพื่อ low mid high low mid high 3 ระดับ low mid high low mid high 3 ระดับ ปิดไปเปิดมาอยู่โหมดเดิม ดับเบิลคลิกก็จะไปเทอร์โบ แต่ถ้าไฟไม่ถึงมันจะลดลงมานะครับ อันนี้ก็เป็นโหมดที่มีให้เลือก ส่วนการกด 3 คลิกนะครับ 1 2 3 จะเป็นการเข้าโหมดที่เรียกว่า Beacon นะครับ มันจะกระพริบแวบขึ้นมาทุกๆประมาณ 2-3 วินาที เป็นการบอกสถานะตำแหน่ง เวลาเราแปะไว้ที่ท้ายรถจักรยาน รถที่เสียอยู่แล้วมีแบบ แบบแบบเนี้ย คนก็จะไม่กล้าเข้าใกล้แล้วเหมือนประภาคารเหมือน lighthouse นะครับ อันนี้เป็นโหมดแสงกระจายกว้างนะครับ เป็นโหมดต่ำแสงต่ำออกเหลืองๆ ถ้าเราเข้าโหมดนี้อยู่แล้วเราผลักสวิตช์ไปที่โหมดสูง ไฟสูงขาวพุ่งไกลมันก็จะกระพริบเหมือนเดิมนะ เพราะว่ามันไม่ตัดการทำงาน มันจะทำงานอยู่นะครับ ตามนี้เลย แต่ถ้าผลักไป UV มันจะตัดเลยนะครับ ไม่มีละ โหมดพุ่งก็เหมือนกันนะครับ กดคลิกเพื่อเปิด แล้วกดค้างเพื่อปรับแสง low mid high เอาอะไรก็ปล่อยนิ้ว low mid high กด double click turbo นะครับ ขึ้นแล้วก็ลง triple click เป็น beacon เหมือนกันนะครับ สรุปก็คือ UI ตัวนี้คือคลิกเพื่อเปิด คลิกเพื่อปิด เปิดแล้วปรับความสว่างกดค้างนะครับ มันก็จะวนไปเรื่อยๆ ผลักสวิตช์เป็นการเลือกสีของแสงนะครับ จะเป็นขาวบานไกลใช้ระยะใกล้นะครับ ไม่ได้ใกล้ใกล้บาน เหลืองๆ ขาวพุ่งไกลแคบนะครับ แล้วก็เป็น UV ให้เลือกนะครับ นี่ก็เป็น Olight oclip Ultra นะครับ วัสดุพิเศษมี UV ไม่มีแสงแดง คลิปแน่นหนาชาร์จ Type C ได้นะครับ แล้วก็ตัวเหลี่ยมๆแบบนี้ ท้ายคลิปผมจะลองเทียบกันกับเจ้า Oclip Pro ที่ออกไปแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็น Oclip เฉยๆบ้างนะครับ เราลองมาดูกันว่าเขามีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะ ลองมาดูกันนะครับผม ตัว Oclip เฉยๆเนี่ยจะตัวเล็กมากเลยนะครับ แล้วก็หน้าจอของเขาตรงเนี้ยจะเป็น LED หลักนะครับ กับแสง Red Light อยู่ข้างๆ ตัวเล็กนิดเดียวแบตเล็กด้วยนะ แล้วก็เป็นช่องชาร์จที่ปิดด้วยจุกยาง ซึ่งโอกาสขาดมันมีนะเหน็บได้หนีบได้เล็ก ๆ แบบนี้นะครับ นี้เป็นตัวขายจริง ตัว Trial ผมก็มีนะ ผมซื้อ Trial มา นี่หน้าตาเขาคล้ายๆกัน แต่ Trial เขาจะมี mark ไม่เหมือนกันนะ mark อยู่ล่างนะครับ Oclip ตรงนี้ อันนี้มันมี อยู่ด้านหลังแทนนะครับ นี่มันจะเป็นตัว T จริงๆ คือ UI เหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าการสกรีนไม่เหมือนกัน นี่คือตัว Trial ออกมาหลายสีแล้วด้วยนะ เล็กที่สุดเลยนะครับ Oclip เฉยๆ ถัดมาเป็น Oclip Pro นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นกว่า Oclip ธรรมดานะครับ เห็นไหม แล้วก็ไฟก็จะมีแสงขาวแบบอมเหลืองกระจายกว้าง แสงขาวแบบพุ่งไกลแคบ แล้วก็ red light นะครับ เป็น dial หมุนเหมือนกันด้านข้างแบบนี้ เป็น red เป็นพุ่งไกล เป็น กระจายกว้าง แล้วก็ชาร์จ Type C ตรงนี้เหมือนกันนะ แม่เหล็กก็มีตรงแป้นตรงนี้เหมือนกัน หนีบอย่างนี้ เพียงแต่ว่าตัว Ultra เนี่ยเขาจะมีความต่างกันขึ้นไปอีก ก็คือเขาใช้วัสดุอลูมิเนียมที่ถึกขึ้นเหลี่ยมขึ้นนะครับ แล้วก็แสงแทนที่จะเป็น red light จะเป็น UV แทน ก็คือสรุปก็คือมี อมเหลืองขาวจั๊วพุ่งไกลแคบนะครับ แล้วก็เป็น UV แต่ตัวนี้มีแสงแดงนะครับ โดยทั่วไปแล้วก็คล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าตัว Ultra วัสดุพรีเมียมกว่านะครับ ตัด Red Light ออกเป็น UV แทน นี่คือ Olight oclip Ultra นะครับ หวังว่าจะมีสีอื่นออกมาด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมไว้เจอกันใหม่episode หน้า ชอบก็ลองไปซื้อกันเองได้เลยนะครับผม ไม่มีแสงแดงเสียดายมาก ผมชอบแสงแดงอ่ะ ชอบใช้แสงแดงนะครับผม คลิกเปิด คลิกปิด กดค้างปรับโหมด ดับเบิลคลิกไป Turbo triple click ไป Beacon นะครับ แล้วเจอกันใหม่episode หน้านะ ทุกคนขอบคุณสวัสดีครับ อย่าลืมตาม Link กันไปซื้อกันเองเลยถ้าเกิดชอบ บ๊ายบายครับ HEBI RAIDEN out.